โอ้โห ยอดผักหวาน
แกงกินแซ่บๆสดร้อนๆ หมดยัง
เต็มเลยเปีย บ้าว
แล้วมันถ้าร้องแกนี่
สวัสดีครับผมพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องวิถีคนมักเลาะเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้พบพรอยู่ทั้งโคกทั้งป่าทั้งเขาพี่น้องว่าสิพาพี่น้องมาเก็บผักหวานครับหลังจากมื้อนั้นเฮากับบ่าวบอย เก็บเอาแต่ดอกมันเนาะซะส่วนหลายยอดมันบ่ทันนี่ยาวนะครับบ่พอสิเก็บได้ก็เลยขึ้นมาเลาะเบิ่งว่ามื้อนี้ยอดมันสิยาวไปครับ ครับมื้อนี้ก็เดินทางมากับบ่าวบอยคือเก่าครับ
ครับ ไปเบิ้ง
ไปบ่าว เป็นไดยังบ่ยังเขาบ่ล่ะ
สัญญาณที่ดีมาเยอะเนี่ย
โอ้ส่องไป
ยอดเยี่ยมหยาบ
ยอดเหลี่ยมหยาบเลยพี่น้อง อ่ะ ถือว่าชุดนี้ก็ยังเป็นของเราเนาะบ่าว <laughs> ไปครับเดี๋ยว
ไปชุดต่อไปไม่รู้
ชุดต่อไปนี่บ่มั่นใจเด้อพี่น้องสิเป็นของผู้ใด <laughs> แต่ชุดนี้ ถือว่ายังสิได้อยู่ดอกเบิ่งทรงแล้วว่าแหนมเห็นตะไคร้เลยยอดมัน
โอ้
เป็นไดบ่าว
เก็บลงไปนี่ เก็บเป็นมือเป็นหวัดคุณละ
ปาดพี่น้อง
โอ้ยาวไว้
เหงาไว้ครับตัวเนี่ย นะครับแนมขึ้นไปนั่นเทิงผลจีเป็นโอ้ย่อนแสงจังหน่อย
ยาวไว้
ยอดเหลี่ยมหยาบๆเลย อ๋อนี่เบิ่งงาต่ำๆนี่ก็ได้นี่ นะครับ
แต่มันอาทิตย์นึงนี่
มียอดต่ำๆมันนี่ก็ได้นี่
แต่มันอาทิตย์นึงนี่แก่เลย เอาเว้นไว้ฮอดอาทิตย์นี่แก่เลยนี่
ครับ ฮูนตึกสามชั้น <laughs> ไปครับลุยขึ้น
หาสั้นเลยว่าสามดอกห้า
นะครับเมื่อนี้ให้บ้าบอยขึ้นก้อนเนาะ
โอ้ ยังนี่ ยอดสีทองอลามจังเลยเนี่ย เอวหักอีก
ตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วครับนี่ <laughs> บ้าบอยนั่งเอางามแรกเลย <laughs> โอ้ผู้ใดพี่น้องเบิ่ง
หยอด
กำลังเลยเนาะเบาเนาะ
โอ้ยเอาได้หมดเลยมือนี่
เนี่ย
คักปวดมือนี่ เก็บง่ายพร้อมแล้ว น้อยๆเขาก็เอาไว้ตัว
งานผู้ใดเป็นบ่ามาแต่งกิ่งไปเลย
จัก
เบิ่งครับ สุดๆเลย ทางนี้ โอ้โห ยอดผักหวาน
แกงกินแซ่บๆสดร้อนๆ
เบิ่งยอดระดับนี้เลยครับพี่น้องอ่ะลุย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  ลุยครับ เบิ่งพี่น้อง
เอาเก็บเลยเก็บมือจัดนะ
อู้ย้อนแสง เสียดายแท้หม่องนี้ย้อนแสง ยอดบักงามเลย เดี๋ยวให้บ้าบอยเก็บน้ำดัก <laughs> เดี๋ยวก็จะขึ้นไปเทิงๆแล้วครับเนาะ
ไปเลยเพิ่มตัวนี้หน่อย
ป๊าดยอด ยอดไหมพี่น้อง
กินเดี๋ยวให้ได้กิน
เดี๋ยวให้บ้าบอยเก็บเอาครับ เอาหม่องเก็บง่ายๆเนาะ
ให้กินหัวกะทิมันก่อนแม่ กูมาเฮ็ดไว้เนาะ จัง โอ้ถุงใหญ่แท้ เก็บปนกันไปเลยล่ะผม ดอกดึงยอดดึง แต่ถือว่ายัง ไม่อ้วเท่าทุกปี ถือว่ายังไม่อ้วเท่า ยังงามตา เป็นหนังระเบา พี่หนัง
โอ้
ใครอยากเก็บผักหวานต้นนี้มาหาเบาดอนเด้อ
บอยเด้อใครอยากเก็บผักหวานต้นนี้พี่น้อง
เฮ้ยมาหาไป
<laughs> บ้าบอยสิพามา <laughs> ก็ตีขี่รถขึ้นมาหอนี่ก็โอ้ย <laughs> ผู้ลังคนก็สิว่าเศร้าอยากแล้ว <laughs> ไกลครับทางยากพร้อม โอ้โหหยอดงามดีครับ สุดยอดเลย
พี่เอ้ยมาเก็บผักหวานต้นไงเด้อลูกพี่
โอ้ยเราไปเก็บอยู่ดงผักหวานคือกัน ขึ้นได้บ่นะลูกจ้างนี่
เออบ่มา แวะเอามาให้แกงนะเว้ย
<laughs> เอามาให้แกง ผู้ละเทีย เราก็สิว่าเฮา จงต้นนี้ไว้ล่ะ งานนี่
เต็มตา
อู้ สวนครับ
โอ้ไม่เอาน้ำขึ้นมาหิวน้ำเลยบัด
เก็บไปฝากบ่าวเพชรน้ำอยู่
ปลาเพชรเรากินไม่เป็นดอก
โอเค กิน
เรากินเป็นตะกั่วกระแต
เป็นแต่ของเขา
กินเป็นตะกั่วหนู
<laughs> โอ้มื้อนั้นพา
เราบ่มักผักดอกเพิ่นนั่น
เราไปดักกุ้งโอ้ติดใจหลาย เดี๋ยวสิหา
ยามมันคุ้ยน้อยกินก้าง
<laughs> เดี๋ยวสิหาโอกาสไปดักอยู่ครับกุ้ง
อาทิตย์นึงค่อยมา ดอกมันก็ขึ้นมาใหม่เลย
แม่น
ขึ้นมาใหม่
ดอกก็ขึ้นมาเรื่อยๆครับบ้าบอยว่า โอ้จักสิเก็บงาได้ดี <laughs> อาจสิเบิ่งเป็นเฮาเก็บบ่หล่อนเด้อพี่น้องเด้อ
เก็บตั้งแต่นี้ฮอด6
ว่าเฮา
โมงแลง
<laughs> ก็สิพยายามเก็บเอาให้หล่อนล่ะครับ เพราะว่ามือหนึ่งมันต้องจับงาใหม่ <laughs> เทิงกล้อง ปาดพี่น้องเบิ่งครับ สุดยอดเลยหม่องนี้ เบิ่งหม่องนี้นำ โอ้โห งามหลาย
สุดยอด
แต่
ยอดแล้วเก็บอยู่ถึงยอด
สุดยอด สุดยอดเพราะว่าเก็บอยู่ถึงยอด <laughs>
ถึงยอดเลยเลย
ต้นเดียวนี่ จังอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ตา เยี่ยมตา เก็บถึงเยี่ยมตา
ย้อนแสงเนาะ แดดกำลังแห้งได้ช่วงนี้
4 โมง 5 โมงเลย
ส่วนมากเขาจะขึ้นมาเก็บตอนแรงๆนะครับเพราะว่าอาศัยจังหวะเวลาว่างงาน
ช่วงนี้มันมา น้ำค่ำ แล้ว สี่โมงมันเย็นมาติดกว่า เห็นยัง
อืม เต็มเลยเปีย บ้าว
มันกระดอกเดียว
เจ้าเตรียมถุงไป
เต็มแล้วถุงหนึ่ง
โอ้ บ่าวบอยอยู่ทั้งล่างครับ มันนี่บ่ได้เอาถุงยักมาดอกติ
นี่เอาถุงพอดีกิน กินข้าวขึ้นมาเนาะ เจ็บมันกองเหาะอยู่ข้าง ลื่น ดี เอาเรื่องบ่ดี ลายแมงกันเท่านี้ด้วยนะ
ปาดแล้วก็ปาดอีกซะเถอะพี่น้อง <laughs> ผักหวานตัวนี้เป็นผักหวานป่าที่ รสชาติเนี่ยตั้งแต่เก็บมาที่เราเคยกินเนี่ย ก็บ่ได้ย่องผักหวานตัวนี้ดอกเนาะพี่น้องเนาะมันแซ่บมันหวานอีหลีครับ มันสมชื่ออีหลียอดอ่อนยอดอัว บ่แข็งเลยครับผักหวานตัวนี้แม่นยอดยาวปานใดก็อ่อน เพราะมันเป็นหมายลับต้นลับของบ่าวบอย
มันไม่รับต่ออีกต่อไปแล้ว
<laughs> โอ้ยอย่าพูดได้สิมาหมุนพอบ่าวเบิ่งจ้ะ รอบข้างเขาเนี่ยมีแต่ดงเด้เนี่ย
อันไหนมันก็บ่มีแล้วในรับในโลกแล้ว ทุกวัน อันไหนเขาก็เจาะแตกหมดแล้ว อันไหนก็โดนไปหมดแล้ว เขาไปกินหมดก่อน หมูมันมีใหญ่ที่แท้มันยอดบ่ใหญ่เท่าไอ้ นี่ไง
ถ่ายบ่าวบอยเก็บก็ได้ดอกเนาะพี่น้อง
โอ้ งเงียกงเงียกวินหัวแล้ว
<laughs> สั่น ขึ้นไปขึ้นมาสั่นเบิ่งพูนพูนงาพูน
วินหัวแล้ว
เฮ้ยมีแต่หย่อนยาวๆครับ
ยังไงมันจีเดขึ้นได้ยังไงมันจีเดได้
ได้ มึงเปีย คัก กันยังไปหน่อย <laughs> บ่าวบอยตัวใหญ่เนาะเสียว
เสียวเว้ยเงียบเงียบเลย วินหัวแล้วนะ
ครับ หูดเอาหูดเอา
มันดอกมันเลย
เบิ่งทางหลัง <laughs> สูงครับว่าพี่น้อง ดิน
กินตา ดอกก็กินได้ เอาเนี่ยถึงมีไปเอาเนี่ย ดอกก็ถึง ปวดขา โอ้อ้าว ไปที่หอด
ในที่สุดเฮาก็ขึ้นมาถึงจุดสุดยอด เบิ่งพี่น้อง
สุดแล้วเนาะ
สุดแล้ว ยอดผักหวานอ้อมตัวเขาเลย ทุกปีครับ เบาเป็นไดเป็นไดพี่น้อง ลุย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  เรียกเอาแต่หย่อนยาวๆเนาะ พี่ครับ โอ้ยกเยกยกเยกอย่าติงแห้งเลยแม่เบา
โอ้ แล้ว แล้วแล้ว
ข่อยแห้งอยู่สูงอยู่ได้เนี่ย
โอ้ยสูงกำลังยืนดีอยู่ดอก แกงใช้กัน ที่เรา ดอกมันแกง
หยอดกำลังงามเลย
ดอกมันยังไม่แก่
กำลังอันแบบว่าแบบบ่ต้องได้แต่งยากอะพี่น้องเก็บไป เพราะว่ามันอ่อนเนาะ แกงกินได้เลย บาดมองนี่ไหม หยอดบัวแกะ หักดังปุ๊ปุ๊แล้วครับ
เสียตา
พี่อีก
เราจะตามแกขึ้นไปแล้ว เพื่อ
ใส่ถุงครับ มาแล้วสร้างขึ้นมาแล้ว ว้า <laughs> สร้างขึ้นมาแล้วพี่น้อง
หนี
<laughs> เพิ่งต้นไม้ยกเยกยกเยกอยู่
หนีขึ้นมาแล้ว มันทำหลายอย่างที่สุดแล้ว อู้กี่นั่นมันเดือดไปหมดเลย อยากป่อหังเด้อเนาะ มันป่อหังนี่สิเนาะ
โอ้ยหยอดตั้งเทิงนี่ไหม โอ้ยสั่นเบา
ทำทางนี้ โอ้ยยืนไม่ดีก็ปวดตีนเลย ปวดยืนไม่ได้ สุดยอด
เมากล้องบ่พี่น้อง <laughs> แต่คนถือกับเมาเลยเด้นี่
ผมต้องไปกินเราเนี่ยเมาเลย นั่งตดหมดเลย
นี่หมองนางย่างดีมีหยอดมัน พี่น้อง ห่าวทั้งดอกทั้งหยอดใส่กัน
เป็นกองเชียร์
หยอดไหม สุดยอดครับ งามอีหลี เบิ่งพี่
โอ้ เจ็บตีนมาละ
ไอ้งาทั้งนี้ครับ เสียแต่ย้อนเสียงเนาะ บางงาเขาก็ถ่ายเบิ่งบ่ได้ดอกเด้อครับพี่น้อง ย้อนแสง เก็บอีกจักหน่อยก็สิลงแล้วครับไปเก็บต้นทั้งหลังเนาะต้นหน่อยทั้งหลังเขายังบ่ทันเก็บกันเลย ดอกมื้อนี้ สิบ่ค่อยเอาดอกพี่น้องเพราะว่ายอดมันหลายแล้วเนาะ จงไว้นี่ล่ะ หาเป็นหน่วย สิเก็บเอาแน่อยู่ครับป้าบอยว่า บ่ได้ไปปนกัน
ลองทำท่า เก็บดูสิกิ่งนี้เป็นยังไง
มาครับ ขณะนี้ เขาลงมาแล้ว ป้าบอยกำลังลง พอแล้ว นี่เดี๋ยวมาเล่มมาต้นทั้งตำมันมีต้นหน่อยๆอยู่ข้างๆกัน โอ้เต็มน้ำเลยดิเบา
ว่าจะมาเอาน้อยเดียวเลย
หมันคือเก่า
ก็ สองถุงละ
โอ้ โอ้ มาบัวได้สองถุงนะครับ
เลี้ยงเอาเลี้ยง
ต้นเดียว เป็นไงพี่น้องผักหวานหนึ่งต้น มากินเลี่ยมเอาหนีจะเข้าเนาะพี่น้อง ทางนี้ เก็บซอยกันหน่อยบ้าว พอแล้วติ
โอ้เดี๋ยวเราจะ
ห่วย <laughs> เก็บพอรถเจ้าพะนะ
ไปให้เบาเพชร
พอยืดถึง บ่าวเปียดไปทางไหนเนาะมื้อนี้บ่ได้สวน บ่าวเปียดกับบ่ฮู้เด้พี่น้องต้นนี้คิดว่า รับขนาดไหน แม่นบ่บ่าวบอย แต่บ่าวเปียดยังบ่ฮู้
เก็บเอาหุ่น เอ้ยได้ยอดนี่ไง กินสมใจอยาก
สมใจอยากเลยเฮามื้อนั้นกินดอกเนาะ มื้อนี้กินยอด
กัน นี่สีกัน เดี๋ยวเมื่อวันที่ยาวกิน
สรุปผลงานเฮาบัดนี้
เออ
ยอด
อุ่นจำนั้นเพิ่นขาย50 บาทกว่านี่
<laughs>
ร้านเนาะ
ครับตอนนี้เฮากะ เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง <laughs> ก็สิสรุปผลงานกันเบิ่งแล้วครับว่า สิมานปานใดเนาะไปเบิ่งผลงานเฮาทั้งสองคนเลยครับบัดนี้ เอา นี่ครับ มันยอด
บ่แม่นยอดผักหวานนี่นี่ จักยอดหยังบุนี่ใหญ่โพด โอ้
โอ้
นี่มาคักมาเนี่ย
แน่นอนงามครับยอดอ่อนยอดอัวอีหลี
เฮ้ยทำไมตะเกียบดิ
ยอดสีทองเลยมื้อนี้พอดีเลยถือว่าขึ้นมาถึกมือถือเวลาเนาะเบาเนาะมื้อนี้เฮาก็ได้ขึ้นมาพอดีเลยวันนี้ต้นนี้เฮาก็สิเว้นไว้อีกน่าจะหลายมือเติบอยู่ครับจังสิขึ้นมาเนาะเพราะว่ามื้อนี้คิดว่าเก็บยอดแบบหล่อนเติบเยอะ
พอดีเลยครับ
<laughs>
เดี๋ยวไปเบิ่งปลาใหญ่มัน
ก็สิว่าสิไปเบิ่งปลาใหญ่แหล้วเนาะครับเนาะถ้ามีเวลาเอาจังไดคลิปนี้เฮาสองคนก็มีความหมายเนาะฝากพี่ฝากน้องประมาณนี้แหละครับจังไดก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตาม พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ครับหมานคือเก่า
มาครับขี่รถผ่านมา เห็นห้อยไฟใหม่ก่อไผ่บ้าบ่อยว่าหน่อใหม่ไฟมันออกพี่น้อง
นี่อ่ะ
นะครับ
หากินง่ายเด้
ยางแซ่บบ้าบ่อยว่า
ย่างเสียบอะพวกนี้
เอ๊ะ มันแกงใส่ผักหวานเนี่ยเบาๆ
เด้
เดี๋ยว
ยังไม่หมดแหละ ใจผู้ขาดเนาะ
มาทั้งทีครับ
จิตใจผู้ขาดเถอะเนาะ เย็บเป็นบ่มาเบิ่งวะ
<laughs> แนมเห็นไฟมันใหม่เนาะ
แล้วก็ไปทุบเอาจ้าแกะทุบเอา
เป็นไผ่อหย่างบุเนี่ย
ไปเลี้ยง
ไผ่เลี้ยง
ไปเลี้ยงไปเลี้ยง
ตะกี้มันจะเป็นไฮคนน่ะพี่น้องบัดนี้ เจ้าหน้าที่เพิ่นยึดเวียนขึ้นหมดเนาะ
เสียงฝ่าห้องแล้วพี่น้อง
เอาห่วงแล้วว่ามันสิได้ไปจับอึ่งเด้อดิ
ยันอยู่ กลับไปนี่
เนาะ
พูดอ่ะ
โอ้สวัสดีไปจับอึ่งนะแม่
พยาน
อู้กำลังไอ้นั่นเนาะบ่าวเนาะ
แมน
เขาเรียกว่ากำลังหยังล่ะ
รอบหน้านี่
แตะแตะติปิ <laughs> อู้นี่ขอนี่งามครับงาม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 
กำลังเลยกำลังเลย รอบหน้าพอดีเลย
ซุมนั้นเอาไปได้ติมันสั่นโพดติ
ได้ เอาหมดละ นี่แหละ
เนี่ย
จางแซ่บเนี่ย
อย่างแซ่บ
ยางเสียบอีกแล้ว
<laughs> อย่างแซ่บ
แม่ก็แซ่บนะ
แซ่บทุกอย่าง
แซ่บหมดละ ที่ร้าน
นั่นอีกสองหนอเบา
โอ้เดี๋ยวหอบบักไงเลย รอบหน้าเต็มเปี้ย ไป
เบิด
เบิดพูดเหรอ
พวกนั้นบ่ทันแตกครับ
ตัวนั้น
พวกนั้นบ่ทันนี่แตกโอ้พูนก็พูนอีกเดี๋ยวไปเบิ่ง
ไป
โอ้ย โอ้ยทางนี้บ่แตกใส่เปล่าผลงาน
พูดเหรอ
โอ้ได้หอบหนึ่งครับแล้วเวลาย้อนเด้ว่าบ่อยว่าไปกลับบ้านเฮาบัด